น้องฟูโกผมนะครับเขาคลอดลูกแล้วครับผม ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เพิ่งคลอดมาเนี่ยแอบมุมๆเนี่ยผมลองใส่ตะกร้าลงไปดีกว่าเผื่อน้องเขาคลอดลูกใช่ไหมเออคือผมก็แบบลองใส่ไว้เฉยๆแล้วพอมาวันเนี้ยตอนที่ผมลงมาให้อาหารน้องปลาปรากฏว่าผมสังเกตดูเห็นมีลูกปลาอยู่ครับนี่โหผมดีใจมากเลย สวัสดีครับผมวันนี้ผมไอไก่คนดีคนเดิมแล้วนะครับผมคือวันนี้ครับเมื่อตอนเที่ยงผมออกมาให้อาหารน้องปลาใช่ไหมครับผมให้ในบ้านเสร็จปุ๊บก็ลงไปให้แบบข้างล่างใช่ไหมแล้วผมก็เห็นว่าน้องฟูโกผมเนี่ยครับเขาคลอดลูกแล้วครับผมซึ่งเป็นน้องฟูโกจากในคลิปซื้อปลาไม่ตรงปกนะครับผมนี่เลยครับผมโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมพาลงไปดูนะครับผมว่าน้องเขาคลอดลูกมาทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับผมเห็นไหมเป็นลูกๆน้องฟูโกนั่นเองครับผมนี่อยู่ในตะกร้าพอดีเลยทุกคนเห็นไหมครับนี่คือต้องบอกเลยว่าเมื่อวานอ่ะไม่รู้แบบว่าอะไรโดนใจผมโอ้ my god มอไซค์มา คือต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนะครับไม่รู้อะไรโดนใจผมใช่ไหมคือตอนแรกอะในบ่อเนี้ยคือผมอะไม่ได้ใส่ตะกร้าลงไปแล้วอยู่ดีเมื่อวานตอนเย็นอะผมให้อาหารน้องเสร็จผมก็คิดว่าเอ๊ะผมลองใส่ตะกร้าลงไปดีกว่าเผื่อน้องเขาคลอดลูกใช่ไหมเออซึ่งผมเลี้ยงอย่างเงี้ยคือผมมองไม่เห็นอยู่แล้วว่าตัวไหนมันอ้วนมันท้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะทุกคน เนี่ยเออคือผมก็แบบลองใส่ไว้เฉยๆแล้วพอมาวันเนี้ยตอนที่ผมลงมาให้อาหารน้องปลาปรากฏว่าผมสังเกตดูเห็นมีลูกปลาอยู่ครับนี่โหผมดีใจมากเลยคือน้องพวกนี้ครับผมเป็นน้องฟูโกที่ผมได้มาจากในคลิปที่ซื้อปลาไม่ตรงปกครับผมแต่คือตอนนี้น้องเขาเหลือแค่เจ็ดตัวตัวผู้ตายไปสามตัวคือตอนแรกอะครับผมเลี้ยงเขาอยู่ข้างบนอยู่ในตู้ใช่ไหมแล้วตัวผู้อะไม่รู้เป็นไรคือกินข้าวดีเลยทุกคนกินอาร์ทีเมียสดกินแบบพวกอาหารเม็ดอย่างเงี้ยดีหมดเลยแล้วอยู่ดีๆเขาก็ทยอยตายคือตอนแรกตัวแรกตายเสร็จอีกประมาณสักสามอาทิตย์อีกสองอาทิตย์อย่างเงี้ยก็มีตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตายแค่ตัวผู้ด้วยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยคือตอนนี้ก็เหลือตัวผู้แค่สองตัวอยู่เหลือตัวเมียห้าตัวตัวเมียครบเลยไม่ตายเลย
Okay.
แล้วคราวนี้ผมเลี้ยงน้องเขามาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆใช่ป่ะไม่ท้องผมก็เลยแบบเอ๊ะถ้างั้นผมลองแบบจับเขาลงมาในบ่อดีกว่าเผื่อเขาจะได้อยู่แบบธรรมชาติเผื่อเขาจะดีขึ้นเผื่อจะท้องแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนกับยี่สิบห้าวันแล้วครับจะครบสองเดือนแล้วในที่สุดน้องเขาก็คลอดลูกครับผมท้องสักทีนี่เห็นไหมครับ โอ้ my god ไม่ชัดไม่โฟกัสเลย โอเค นี่ครับแล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้มองไม่เห็นเลย คือผมต้องบอกเลยว่าลูกลูกปลาเนี่ยครับคือมันเหลือเนี่ยค่อนข้างน้อยที่ผมนับน่าจะประมาณแค่สิบตัวผมว่าอาจจะมีบางตัวที่อาจจะโดนกินไปแล้วหรืออาจจะแบบว่าอยู่ตรงใต้พื้นอย่างเงี้ยที่แอบเข้ามาหลบในนี้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยครับนี่อันนี้คือพวกพ่อแม่เขาเห็นไหมผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เพิ่งคลอดมาเนี่ยแอบมุมๆเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะใช่เลย นี่ ก็สวยงามดีครับแต่ทุกคนเห็นไหมว่าตัวเมียเนี่ยเห็นปะสีไม่ทองเลยทุกคนเห็นไหม เหมือนกับที่ผมบอกไหมอันนี้คือผมอยู่กลางแดดนะอ่ะ ดูตัวผู้ ตัวผู้ค่อนข้างท้องแต่ตัวเล็กครับดูตัวเมียเป็นไง เห็นไหมไม่ค่อยท้องเท่าไหร่ นี่ ก็ประมาณนี้เลย คือผมว่าอันนี้คือเขาเพิ่งคลอดมาแค่ตัวเดียวเพิ่งท้องแค่ตัวเดียว แต่จริงๆแล้วตอนที่ผมเลี้ยงอยู่ข้างบนน่ะ คือเหมือนกับว่าจะมีสักประมาณสามตัวครับผมตัวเมียที่เขาท้องใหญ่ แล้วผมก็จับแยกไปแล้วประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ทั้งสามตัวเลย แล้วเขาก็ไม่คลอดลูก ผมก็เออ ไม่รู้ทำไงก็เลยจับมาย้ายลงนี่ แล้วผมเพิ่งย้ายลงมาในบ่อเนี่ยได้แค่ประมาณ สามสี่ วันเองครับ เขาว่าท้องเลยคลอดเลย สุดยอดจริง ๆ ผมอยากจะให้แบบฟูโกเนี่ยเต็มบ่อไปเลย เพราะแบบว่าน้องเขาเป็นสีทองใช่ไหมสิริมงคลผมอยากแบบว่าเลี้ยงเต็มๆแล้วเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดได้ผมได้ปริมาณที่เยอะแล้วเดี๋ยวผมจะย้ายไปรวมกับปลาทอง ให้อยู่กับปลาทองไปเลยครับ จะได้สนุกสนุกว่ายกันพลิ้วๆคือผมชอบตัวผู้มากเนี่ย ถ้าเกิดเวลาตัวผู้เขาว่ายเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันจะแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะแบบชายๆอย่างเงี้ย น่ารักมาก แต่คือผมถ่ายใกล้ไม่ได้เลยเนี่ยถ่ายใกล้แล้วมันไม่โฟกัสเลยครับเนี่ย เออถ่ายได้เฉพาะไกลๆนี่ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสิ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูวันนี้ก็เป็นลูกๆฟูโกครับผม
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไก่คนดีคนเดิมหน่อยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคือตอนนี้ผมใกล้จะได้สองร้อย sub แล้วครับผมยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ